วิธีการจัดการรายงาน พด.1 ทำอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบ วิธีการจัดการรายงาน พด.1 ให้ไปที่ระบบจัดการทรัพย์สิน ทำการคลิกแถบรายงาน เลือก พด.1 แถบด้านบนจะเป็นการค้นหา รหัสครุภัณฑ์ ชื่อครุภัณฑ์ ประเภทครุภัณฑ์ หน่วยงาน กลุ่มครุภัณฑ์ ปีงบประมาณ โครงการ วันที่ซื้อ จ้าง ได้มา วันที่จำหน่าย และจัดหัวข้อที่ต้องการ เมื่อระบุข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ระบบจะแสดงข้อมูล พด.1 ในแถบด้านล่าง ผู้ใช้งานสามารถคลิกเลือกครุภัณฑ์ที่ต้องการ แล้วเลือกทำการดาวน์โหลด ผู้ใช้งานสามารถเลือกดาวน์โหลดออกมา โดยเป็นนามสกุลไฟล์ Excel PDF QR Code Barcode แล้วดาวน์โหลดเป็นการ์ดเขียว พด.1 สามารถเลือกดาวน์โหลดได้หลายแบบ เช่น ดาวน์โหลดแบบหน้าหลัง ดาวน์โหลดเฉพาะด้านหน้า และดาวน์โหลดเฉพาะด้านหลัง เพียงเท่านี้ วิธีการจัดการรายงาน พด.1 ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย